สวัสดีครับพี่เดี๋ยววันนี้มาดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเครื่องบด CF64V เวอร์ชันเก่าและเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด 2025 นะครับ เบื้องต้นสิ่งแรกที่เห็นเลยคือภายนอกนะครับเนี่ยด้านหน้าเวอร์ชันเก่าจะเป็นคำว่า
ครับ
Zentis อยู่ตรงกลาง และเป็นแบรนด์โลโก้อย่างนี้ แต่เวอร์ชันใหม่จะมีแค่คำว่า Zentis นะครับ
ครับ
แล้วก็กรอบข้างนอกนะครับ เป็นแม่เหล็กเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็แม่เหล็กเห็นไหมฮะทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเลขระยะของเบอร์บดนะครับ
ครับ
แต่ตัวใหม่ครับระยะของเบอร์บดจะเป็นอยู่ที่ตรงวงกลมการปรับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น center นะครับผมยางตบเหมือนกันเลยเนาะฝาไม้นะครับ ตรงช่องเนี้ย ของตัวใหม่จะโปร่งกว่านะครับ
ครับ
แต่ตัวเก่าสีทึบกว่าแต่จะเป็น slope เหมือนกันทั้งคู่เห็นไหมฮะ slope เมล็ดกาแฟลงเหมือนกัน ทั้งคู่เลย นะครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของภายนอก แล้วก็จะมี cup dose มาให้เหมือนกันสีดำมียางตรง fork ตรงเนี้ยมาให้เหมือนกัน
ครับ
มีที่ดีดเหมือนกันด้วยนะครับ โอเค และมีระบบ plasma generator เหมือนกัน รถไฟฟ้าสถิตกันผงกาแฟฟุ้งนะครับ มีเหมือนกันทั้งคู่ เบื้องต้นแตกต่างกันที่ตัวภายนอกนะครับ
ครับ
ส่วนด้านหลังนะครับอ่ะผมหมุนให้ดู เฉียงให้ดูเล็กน้อยนะครับ นี่ด้านหลังช่องระบายมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้จะมีนี่แบรนด์ Zentis เข้ามา
ครับ
นะครับ คราวนี้ขอเอียงให้ดูเรื่องการปรับรอบนะครับ เวอร์ชันเก่านะครับ รอบ RPM นะครับของมอเตอร์ก็คือ 800 นะครับ ปรับได้สูงสุด 1,800 นะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ ต่ำสุด 800 สูงสุด 1,800 เป็นมอเตอร์ brushless DC เหมือนเดิม
ครับ
นะครับผม โอเค คราวนี้ จบแล้วครับเรื่องการรีวิวข้อเปรียบเทียบภายนอกนะครับ มาดูภายในกันบ้าง เฟืองบดของตัวเก่านะครับ ที่เราโปรโมทไปลูกค้าจะได้เฟืองเริ่มต้นเป็นตัวนี้ เฟืองบด flat burr 64 มิลเฟือง DLC นะครับ สาย balance เคลือบ coating ด้วย DLC หรือย่อมาจาก Diamond Like Carbon นะครับ แต่เวอร์ชั่นใหม่ครับ จะได้เฟืองใหม่ครับ ล่าสุดของค่ายเราก็คือ EHP Race
ครับ
ย่อมาจาก Espresso High Performance เคลือบ Race Speed นะครับผมสาย balance เหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่เรื่องของการ coating นะครับอ่ะสังเกตในส่วนของแถบนะครับ เห็นไหมฮะ สีคนละสีเนาะ
ครับ
โอเค นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ส่วนเรื่องกำลังไฟทั้งคู่ใช้ไฟ 400 วัตต์เหมือนกันเลย นะครับ ก็ ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ในการรีวิวข้อแตกต่างของ CF64V เวอร์ชันเก่าและ CF64V New Version 2025 สามารถมาดูตัวจริงได้แล้วที่ Fact Coffee สาขาเมเจอร์รัชโยธิน เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับพี่ๆ